เราควรช่วยเหลือสังคมค่ะ
โอ้พูดดีนะเหมือนนางแงม นางงาม นี่จะไปใช้ก็ว่านี่
ไป
ซอยน้ำท่วม
ช่วยน้ำท่วมที่ปากช่อง
เป็น โคราชบ้านเจ้าของ
บ่าวผือพาเลาะ คักเนาะคักเนาะซุ่มเจ้า
น้ำท่วมปากช่องคุณมีความรู้สึกไงฮะ
รู้สึกว่าเราควรช่วยเหลือสังคมค่ะ
โอ้พูดดีนะเหมือนนางแงม นางงาม
รักผมด้วยไหมครับผม
อันนี้คุณจะไปที่ไหนครับวันนี้
ยังไม่รู้
เป้าหมาย
ยังไม่
วันนี้จะไปใช้ก็ว่านี่
ไปกินกาแฟครับ
เดี๋ยวจะไปใช้ต่อกันต่อ
ไป
ซอยน้ำท่วม
ช่วยน้ำท่วมที่ปากช่อง
เป็น โคราชบ้านเจ้าของ
โคราชบ้านเอง
น้ำท่วมปากช่องครับพี่น้องเอ้ยไหลจากเขาใหญ่ลงมา
คือเขาได้ปาก
โอ้ยเขาเหนียวมาตกลงที่ไปซอยน้ำท่วมไม่ไปซอยยังก็ว่า
ซอยกฐินก่อนซอยกฐินก่อน <laughs> ซอยกฐินเลยกัน
ไปเรื่อย
ตอนนี้ครับเอ้ยพี่น้องเอ้ยที่แรกว่าจะไปปากซองตอนนี้ไป
มา ไปงานกฐินก่อน
ไปซอยงานกฐิน
ไปงานกฐินก่อนวันนี้
ไปเป็นทีมเว้ย
โอ้บุกปีก
เบียดเบียดเบียด
สองคน
ให้มันนั่งเบียดไปเลย
มาเบียดเสร็จครับ
ถ้าไม่บอกว่าจะไปงานกฐินจะได้มีซื้อของ
ไม่
ไม่
ไปใกล้ๆเดี๋ยวกลับมา
คำสั่ง
ไปไอ้หนองแดง
คำนั่งเบียดไปก่อน
ไอ้หมิวเข้ามาก่อนวะ
นี่ทีมงาน
ที่ไหนนะ
ที่หนองแดงประตู
เออใกล้ๆ ได้อยู่ค่ะ
เป้าหมายแรก
ไม่ได้ก็ต้องได้
เป้าหมายแรกว่าสิไปซอยน้ำท่วมพี่น้องเอ้ยตอนนี้ไปซอยกฐินก่อนเอาบุญก่อนครับ
เอาบุญแล้วค่อยไปเอาท่าน
วันนี้ทีมงาน เยอะนะครับนี่อย.ศิลป์ นี่ผู้บ่าวไทยบ้านครับ
มีโรงทานไหมคะ
ไม่เอาซื้อข้าวมา
เออ
นี่ลงทานผู้วิกทักทายหน่อยผู้วิก
Hi
เอ้ย
Yeah, I feel good.
มิว มิวไปไหนวันนี้
ไป ทำโรงทานเอ้ย ไป ช่วยงานกฐินค่ะ
276114
อันนี้ทีมงานจิตอาสาครับทีมงานเขาเรียกว่า
276114
สายบุญครับ ผู้บ่าวรูปรอครับพี่ก๊อฟครับ
เออ
พี่ก๊อฟไปทำบุญเหรอครับพี่ก๊อฟครับ
ครับผมไปทำบุญครับ
อันนี้น้องๆทีมงานครับโอ้สุดยอดมีแต่สายบุญครับเนี่ย จิตอาสา ไม่มีใครเกินทั่วประเทศ ใครหนุนข้างในหนุนน้องจอย
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้น้องจอยวันนี้จะไปทำอะไรลูก
วันนี้จะไป กฐินก่อนแล้วก็จะไปน้ำท่วมต่อ
โอ้จะไปทำไมน้ำท่วมเขามีแต่ย้ายของหนีน้ำท่วม ไปช่วยเขาย้ายด้วย
ไปช่วย
อ๋อไปช่วย
ไปช่วยให้น้ำเขาท่วมเลย
ไปเองไปกันน้ำ
ไปช่วยให้น้ำท่วม
ไปทำให้น้ำยุบ เดี๋ยวทีมงานที่เอา ข้าวกล่องแล้วก็ น้ำดื่มครับไปซอยเหลือ พี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่ ปากซองครับจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้บ่าวผืออยู่หม่อง แม่ครัวที่กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศครับ ครับอันนี้ทำกันสดๆทำกันใหม่ๆในวันนี้เลยครับแล้วก็ที่ ได้แล้วก็ประมาณ1,000 กล่องครับ1,000 กล่องแล้วเดินทางไป ช่วยเหลือพี่น้อง ที่ประสบภัยน้ำท่วมที่อำเภอปากช่องครับ อันนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งแม่ครัวเฮ็ดกับข้าวครับ
เขาว่าข้าวเหนียวก็แจกแล้วไงนั่น
ครับ
เหนียวแจกเป็นพันห่อแล้วมั้ง
แจกแล้ววะ
คุณแม่ว่าข้าวเหนียวพันห่อแล้วเนี่ย
เอาไปแล้ว
จ้า
อันนี้คือแม่ครัวนะครับ แม่ครัวกำลังทำสดๆครับผัดกะเพราใช่ไหมเนี่ยป้าแจ๊
ผัดกะเพราค่ะ
เออนี่ทำเป็นกี่กิโลดิ ฮะ
10 โลค่ะ
10 โลเลยใช่ไหม
จ้า
อันนี้นี่นอกจากจะ ได้บุญแล้วอยู่เนาะ ช่วยเหลือเนาะช่วยเหลือพี่น้องที่น้ำท่วมเนาะสังเกตดูง่ายๆครับแม่ครัวนี่จะอุดมสมบูรณ์ เมืองบ่ยากครับ นี่สดๆเลยอันนี้อะไรนี่หมูเหมือนกัน
อันนี้ผัดกะเพราหมูเหมือนกัน
ผัดกะเพราหมูเหมือนกันนะครับนี่ได้บุญนะเนี่ยคนช่วยเหลือพี่น้องเราน้ำท่วมเนาะ เฮ็ดหยังก่อนเฮ็ดกับข้าวไปซอยเหลือบ่
จ้ะ
อ๋อน้ำท่วม
ข้าวกล้องไปช่วยเดี๋ยวน้ำท่วม
โอ้ได้บุญเลยนะเนาะ
จ้า
อันนี้ใบกะเพรา
จ้ะอันนี้ผัดกะเพราจ้ะ
อ๋อวัสดุครับเนื้อนี่ประมาณกี่โลนะ
120 โลแล้ว
120 โล
ตอนนี้120 โล
ครับ โอ้นี่นี่ครับนี่เห็นไหมครับพี่น้องครับนี่เขากล้องครับ อันนี้รอข้าวใช่ไหมเท้าคาง อันนี้เท้าคางนี่รอข้าวนะ วิก คุณผู้วิกช่วยอะไรเขาทำนี่
ใส่ช้อนค่ะ
อ๋อใส่ช้อนแผนกใส่ช้อน
แผนกใส่ช้อน
หกล้อครับใส่ น้ำดื่ม พร้อมที่จะออกเดินทางไป ช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมของ อำเภอปากซองครับจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้กำลังล่อเข่าครับ ข้าวอีก1,000 กล่อง น้ำ 10,000 ขวดครับ ที่จะเดินทางไปช่วยเหลือพี่น้องของเราครับ เดี๋ยวพี่น้อง ติดตามไปเป็นกำลังใจครับ กับบ่าวผือครับ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจครับพี่น้องครับ แต่เจ้ากล้องแล้ว
330
เอาไปปากซองวะ
ครับผม
ที่นังน้ำท่วม
น้ำท่วม
อ๋อ เอาไปไล่ไปไหนในเขาเนี่ย
1,100ครับ
อ๋อ1,100ตอนนี้เราจะไม่ง้อทีมงานศิลป์อีกต่อไปแล้วนะครับ เพราะแล้วได้ศิลป์ใหม่มา2 อันครับ ดูการติดซะก่อนครับ ไม่ธรรมดาครับดูลีลาการติดครับศิลป์ใหม่นะ ใช้วัสดุที่มีครับ แต่ว่ายังมีฟองน้ำอยู่นะครับ แต่ปกติก็ใช้เข็มเจาะ
ถ้ามันเป็นแบบนี้พี่
ใช่ ติดแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับพี่น้องเหมือนกับสกรีนไว้เลยอ่ะ ธรรมดาเลยเบื้องไปปานสกรีนใส่รถอ่ะ ก็มีอุปกรณ์สู้กล่องไม่ได้ด้วย กินไหม กินส้มตำไหม ส้ม มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินกับพี่ไหมเนี่ย ไปใช้กันครับนี่
ไปปากช่องครับ
โอ้ไปให้ยังก่อน
ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วม
น้ำท่วมเนาะปากช่องเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ ครับผม ไปแล้วครับไปแล้ว ตอนนี้ต้องหาผ้าคลุมครับเพราะพี่น้องก็ฝนมันตกครับนี่ ต้องเอาเข่าลงก่อนครับ ทีมงานหัวยุ่งครับ ทีมงานหัวยุ่งครับเอาเข่าลงขึ้นลงสองรอบแล้วครับนี่
เวลาบอกให้พ่อเอารถไปใช้แต่บอกให้เราให้ใครล้างด้วยไม่ใช่ไหม